นี่คือความยากลำบากในการใส่ชุดแต่งงานนะคะทุกคน พอเถอะ เป็นช่วงตามติดชีวิตเจ้าสาว อยู่กันได้ปะสองคนในลิฟต์อะ กระโปรงคนหนึ่งก็เต็มแล้วนะเราก็กำลังจะลงโอ้เป็นสิว
อยากแต่งงานกับคุณก็
ใคร So currently we are going up to our room and that is our belongings. ไหน เราจะไปอยู่ชั้นสูงสุดนะคะ เราจะไปพักกันที่ชั้นสูงสุด มีความมืด
ปีที่แล้วมาฉลอง มาเที่ยว
นี่คือที่ที่เราจะนอนกัน
หน้าสด
<laughs> พี่นัทอยู่บนเตียงก็ให้เห็นไปแล้วกัน ชุดเราก็มาถึงแล้วนะคะ ค่าของสัมภาระ So I'm all dressed up and ready to go downstairs. We might um, grab some snacks. This is my dress for today. Um, I usually don't really get to wear red lips that often, but now I do. It looks really weird. I mean, I'm not used to it. Yeah, so let's go downstairs. เราก็กำลังจะลงโอ้เป็นสิว ไม่รู้นะคะ แต่ว่าสิวชอบมาวันสำคัญ
ถึงแล้วเหรอ
ไม่รู้ มี ใช้ความตกแต่ง อันนี้เขาเป็นธีม red นะคะ
ใครอยากแต่งหน้า โอเค อัสสลามุอะลัยกุมนะคะทุกคน
ชอบไหม
ไม่น่ารัก วันนี้เราจะมาไลฟ์แต่งหน้าเนอะเราได้รับเกียรตินะคะ จากมาดามแห่งร้านเพชรนะคะอาดามาเจมส์ มันจะปกปิดความมันนะคะ แล้วก็มี เอส พี เอฟ หกสิบ บำรุงในตัวด้วย แป้งหน้าเนียนกริบแล้วก็แต่งเราก็จะสวยขึ้น
So guys, I'm still here waiting all by myself. พี่นัทก็ still getting ready for the fashion show later on. วันนี้ตาวิ่งมาก นี่คือความยากลำบากในการใส่ชุดแต่งงานนะคะทุกคน I guess there's something like underneath the skirt to make it this like พอง
มีพี่มาไปดูดิ
คือแบบว่าถ้าใส่ยากขนาดนี้แล้วถอดถอดจะถอดยังไงอะ How are you feeling right now?
Um, hard to breathe, <laughs> but I, but I'm breathing.
Suffocating.
Yeah.
ถอดลำ
เหมือนซินเดอเรลล่า
โอ้
when they had to like you know pull the
เออนั่นล่ะเออ
เห็นแล้วล่ะ
พอเถอะ คือมันสวยงามแต่แบบใส่โห แล้วถ้าแล้วถ้าในชีวิตจริงใส่คนเดียวไม่ได้นะเนอะ
มันเหมือนในหนังอะ เดินไม่ได้
ก็ต้องถือเข็มหมุดน่ากลัวมากอ่ะ อย่าไปนั่งทับ
ร้านมาเลยใช่ไหม ใช่ค่ะเพราะออกร้านไง
เป็นไงบ้างคะ
ต้องตามไปดู
ใส่เพชรแล้วเสร็จแล้วจะเดินได้ไหมเราไม่รู้ต้องไปรอดูกัน
เดินได้ ได้ไม่ได้ไม่รู้ถ่าย
รู้สึกเป็นไงบ้าง เดิน
รู้สึกว่าหนักไม่รู้ว่ามันกี่โลแล้วก็รู้สึกว่าข้าวหน้าเป็ดที่กินไปเมื่อกี้มันจะทำให้ช็อก It's like the lower part is heavy and the head is heavy and then you can only like breathe through.
เป็นช่วงตามติดชีวิตเจ้าสาว พี่นัทมันชื่อรายการอะไรนะ ไอ้ Bright อะไร ไอ้ที่มันเจ้าสาวเรื่องมากอะ เออ Bridezilla เจ้าสาว make friend นะคะ ไปไหนกันครับ อยู่กันได้ปะสองคนในลิฟต์อะ กระโปรงคนหนึ่งก็เต็มแล้วนะ
ไฟสวย
ไม่ไม่ได้ถ่ายรูป ให้ดูว่าแบบว่าชุดเต็มลิฟต์
หนึ่งสองสาม
อ่ะค่ะออกจากลิฟต์ค่ะอ่ะออกออก Guys, there's this cool thing where you just touch on the screen and then you can take a picture and then you can print it out. มันกำลังจะออกมาแล้วพี่นัท
อุ้ยได้หลายอันด้วย
น่ารักมาก ไหนดูดิอเดตไม่เกี่ยวแต่ก็
Hey guys, so here we have it, our quick print photo.
เขาแต่งงานใหม่ๆนะ
เออเถิบเถิบเถิบมาครับเถิบมาครับเถิบมา อ่าได้อ่ามีหลับตา แทนแทนแต่อันนี้ถ้าแต่งงานจริงนะคะ พ่อกับแม่ก็จะอยู่อย่างนี้
พ่อแม่เข้าไม่ถึง
Guys, we're now going to interview each of the right first one. Oh, สัมภาษณ์ชื่ออะไรคะ อ๋อรู้สึกยังไงกับชุดคะ
ถ่ายรูปกับหลานหน่อยสิ ย่าถ่ายรูปกับหลาน
ไหนลองหมุนหน่อย อย่าอย่ามาทำไม แล้วทำไม
เห็นป่ะเห็นป่ะเอาดีๆนะ ได้ป่ะ เออใจเย็น
พี่นัทน้องต่อมาแล้ว
อ้าวต้องดังหน่อย สวยค่ะ โอ้โห งามมากหลานฉัน งาม
ต้องมีคนเด็ดมาสุดท้าย
และนี่นะคะคือร้านคามิเซตนะคะเป็นชุดแต่งงานสวยๆนะคะรวมไปถึง เครื่องเพชรนะคะที่นางแบบใส่อยู่นะคะก็คือเครื่องเพชรจากร้านอาดา เจมส์นะคะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ยิ้มสวยๆเลยค่ะ
ลงได้ไหมครับ
เดี๋ยวเรียนเชิญนะคะ คุณนุ่นกับคุณนัสรีนะคะ อยู่ด้านบนเวทีก่อนนะคะ ร่วมกันนะคะกับคุณเข้มแล้วก็คุณปีนี่ค่ะ
เดินเร็วมาก
สามคันที่ยากที่สุด ส่วนท่านอื่นๆนะคะ เดี๋ยวรบกวนพักผ่อนก่อนนะคะ
นี่ต้องไปไหนเนี่ย Look at what we found, guys. So basically, just right outside, we found this stand with หน้าพี่นัท feature หน้าพี่นัทใครไม่รู้
มองกล้องนี้จ้ามองกล้องนี้จ้ามองกล้องนี้ก่อนครับหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามทีหนึ่งจ้า
Guys, I'm here today with a really special guest, Fini. Hi. I'll let her introduce herself for a bit. Okay, hello everyone. My name is Priyani Kulisanban, or you can call me Fini. Now I'm an actress in Thailand.
I noticed that your English is really good. Like, can you tell a bit more about how you like practice or learn your English?
I like YouTube, any channel that you can learn. If you just want to learn, then it's not hard at all. It's everywhere you can learn in this world, everywhere. Yeah.
Some people think like they have to go to international schools or something.
No.
You can learn from our environment.
Yes. Yes, of course. You can learn everywhere. If you see any foreigner, just don't be afraid and go and talk to them. Don't scare, don't be afraid to have some mistake because it will teach you. It will make you be like better and better.
อันนี้ก็เป็นเวลาที่เราจะต้องเก็บเพชรจากเจ้าสาวทุกคนนะคะ
Like, so you speak with your parents in like English? Never?
We don't.
Really?
Like, I have like a resting bitch face.
No, actually, when you talk, you you're kind of like sweet. But when you just stand still,
<laughs>
like yeah,
<laughs>
yeah, that's what people always think.
ใครอยากเป็น
ค่ะ จูงมือขึ้นไปเปลี่ยนเลย Like that because we have lots of like Muslim food.
Yeah, I went to Dubai.
สรุปแล้วสองคู่นี้ตลอดทางเดินขึ้นมาจะเปลี่ยนชุดก็คุยกันเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
It's so modern and it's
Alright guys, so I'm here waiting nearby the stage. <laughs> I'm here waiting by the stage um just because พี่นัทนะคะกำลังจะขึ้นไปกำลังจะขึ้นไปตรงนี้นะคะ เขาจะมีสอนการแต่งหน้าแล้วก็คลุมผม ไม่เหมือนชุดในพวกแมงเจ้าหญิงอะไรสักอย่าง เหมือนเคยได้ยินชื่อ
เออ นั่นแหละก็
เน่
นี่วันนี้ใส่ชุดสีดำมาเลยนะคะ มาใน Girl in Black นะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเรียนเชิญด้านหน้าเวทีเลยค่ะ จะเริ่มต้นนะคะสำหรับการสาธิตการคุมผมแล้วก็การแต่งหน้า แปลกตาไปสักนิดนึงเพราะว่าเป็นเจ้าสาวในชุดสีดำนะคะ จากร้านคามิเซนนะคะ แล้วก็เครื่องเพชรที่นางแบบใส่อยู่นะคะ จากอาดามัสเจมส์
อืม
จริงๆแล้วช่างมีวิธีในการดูหน้าของลูกค้าแต่ละคนยังไงบ้างนะคะ เขาก็จะมีการดีไซน์ออกมาให้ให้เข้า
มันน่าจะได้มุมเนี่ยได้มุมแบบซ่อน
บิดตัวกลับมานิดนึงโอเคบิดเอวกลับมานิดนึงบิดเอวมา
ตอนนั้นไม่ใช่จุด โอ้มาแล้ว มาแล้วคริสต์มาส โอ้ อ้าวดันจุงเด็กอีกถ้าเด็กยากนี่แย่เลยนะ เฮ้ยเด็กเฮ้ย ได้เด็กคนนี้น่ารักเด็กคนนี้น่ารัก ดีได้น้อง
น้องเขาเด็กน้อง
โอเค
ใช่ไหมวันนี้เลยดู
สัมภาษณ์สิคะอ่าเป็นพิธีกรดำเนินรายการ
Hi guys, back again. Day two with the catwalk. Made some new model friends.
เย้
และนี่พี่จัสมินนะคะ แนะนำตัวหน่อย
My name is Jasmine. I met her a new friend today.
We made it through the catwalk together.
Yeah.
รู้สึกไงชุดสวยมากสีฟ้า
ความจริงเราอิจฉาชุดนี้เราอยากได้ชุดนี้
อยากได้ชุดนี้เหรอ สวยมากจริงเป็นครั้งแรกที่ใส่ชุดอะไรแบบนี้แล้วก็
อ๋อเป็นครั้งแรก
แต่งหน้าเต็มขนาดนี้
สวยสวยงาม โอ้สร้อยก็สวยค่ะ เข้ากับชุดไม่มาเข้ากับชุดมากกว่านี้
สวยสุดค่ะ
อ่ะบิดแปดบิดแปดบิดแปดสอง